สวัสดีค่ะ FC ที่รักค่ะ วันนี้ หลังบ้านจะพามาดูความคันค่ะ ขออภัยนะคะ นี่นะคะ FC ค่ะ นี่คือเมล็ดหมามุ้ยนะคะ ที่ FC ขอไว้ เมื่อวานหลังบ้านเรียกคนงานผู้หญิงมาทำให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูเพราะว่าจะรบกวนการทำงานของน้องเขา นี่ค่ะ ที่ทำไว้นี่กะโดยประมาณนะคะ ครึ่งกิโล ทำไว้ทั้งหมดได้ 70 นะคะ 70 ห่อ ที่ขอมา หลังบ้านดูในรายชื่อที่ทักมาในช่องแชทพ่อใหญ่นะคะ จะมีทั้งหมด 109 ท่าน FC ก็รอรับนะคะ จะเป็นพัสดุเก็บปลายทางเฉพาะค่าส่งนะคะ FC คะท่านละ 50 บาท ถ้าเห็นพัสดุไปอาจจะตกใจคิดว่าเป็นอะไรไม่ได้สั่ง เป็นเมล็ดหมามุ้ยนะคะ FC คะเวลารับทานก็ต้องทำให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าเมล็ดหมามุ้ยมีสารไซยาไนด์อันนี้คือเมล็ดที่ยังไม่ได้คัดนะคะ หลังบ้านก็ขอเอานิดนึง อันนี้คือเมล็ดที่ใช้ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องคัดทิ้งไป เมล็ดที่ไม่สวย ก็ทิ้งไปนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้คัดหลังบ้านตักมาให้ดูนะคะ หลังถ้าเมล็ดที่เนี่ยค่ะ เมล็ดที่มันใช้ได้ก็จะประมาณนี้คั่วเหมือนเม็ดมะขามเลยนะคะ อันนี้ก็แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ในการคั่วหม้อดินก็จะหอมกว่าคั่ว แต่มันก็แล้วแต่นะคะ ใครมีไม่มีก็หม้อกระทะเนี่ยแหละค่ะ <laughs> หลังบ้านก็เคยทำสรรพคุณนะคะ สามารถดูได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปนะคะ FC ค่ะในส่วนตัวของหลังบ้านนี่เคย ถามว่าเคยกินไหมเคยค่ะ เพราะว่าเราเคยขายนะคะ แล้วมันก็ถามว่าช่วยในเรื่องของฉายาของเขาก็คือไวอากราเมืองไทยนะคะ ถามว่าช่วยไหม โดยส่วนตัวหลังบ้านว่ามันเป็นเหมือนกับสารมันมีอะไรนะคะ มี หลังบ้านจำไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> ขอโทษจริงๆ คือมันไม่ได้ขายนานก็คือมันท่องจำไม่ติดปากนะคะ FC นี่คือด้านในของเมล็ดนะคะ มันก็จะเป็นพืชตระกูลถั่วทั่วไปนะคะ ต้นของเขาเนี่ยถ้าเราตัดออกเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยชนิดดีเลยค่ะ อย่างดีเลย มีสารไนโตรเจนนะคะ ในพืชตระกูลถั่ว อย่ารับทานเยอะนะคะ FC ค่ะ ถ้าใช้รักษาอาการปวด อาการลดความดันเนี่ย ต้องใช้ตอนท้องว่างนะคะ มื้อเช้าๆเงี้ย คั่วแล้วก็เคี้ยวไม่เกิน 15 เม็ดต่อวันต่อคนนะคะ แต่ถ้าผู้ที่สูงอายุเคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวไม่ไหวนี่ก็สามารถแกะเปลือกแล้วเอาไปแช่ในน้ำ อาจจะเป็นน้ำโอวัลติน น้ำชา กาแฟหรือว่าเครื่องดื่มร้อนนะคะ มันจะทำให้นุ่มขึ้นแล้วก็จะเคี้ยวง่ายนะคะ โดยส่วนตัวหลังบ้าน ถามว่ามันได้ผลไหม มันได้ผลนะคะ มันได้ผลในเรื่องปวดรอบเดือน นี่คือหลังบ้านจะมีปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่าสุขภาพส่วนตัวนะคะ กินเข้าไปแล้วก็มันจะดีขึ้นมากๆ คือต้องใช้ระยะเวลาในการกินนะคะ ไม่ใช่ว่าปวดวันนี้กินวันนี้แล้วมันจะหายก็คือ หลังบ้านนี่กินเป็นประจำนะคะ ถ้าหากว่า <laughs> มันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย แต่ถ้าหากว่าคนที่ปวดอยากจะรักษาอาการนี้ก็คือ ก็กินใช้เวลาค่ะ กินทุกวันทุกวันวันละ5 เม็ด10 เม็ด คือกินให้เป็นยานะคะ หลังบ้านเคยกินเข้าไปวันหนึ่ง เพราะความอร่อยของเขานะคะ มันจะมันๆเหมือนถั่วชนิดหนึ่งอ่ะ กินเข้าไป 40 เม็ดตอนท้องว่างนะคะ ผลที่ได้รับก็คือออกมาทั้งท้องเลยนะคะ ไส้แห้งเลย 3 วัน 3 คืนนะคะ ไม่มีปวดท้องไม่มีใดๆทั้งสิ้น ไม่ปวดบิด แต่คือขับถ่ายนี่จะไหลทุกๆ1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ต้องเข้าห้องน้ำ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเข้าห้องน้ำ แบนราบเลยค่ะ <laughs> อันนี้คือระมัดระวังในการกินนะคะ FC คะ ก็ส่วนเรื่องถามว่าทำให้กระปรี้กระเป๋าคึกคักไหม ก็แต่ละคนนะคะ สภาพร่างกายไม่เหมือนกัน บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็เหมือนพ่อใหญ่นะคะ ยกพ่อใหญ่ตัวอย่าง พ่อใหญ่เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง อารมณ์ดี เป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดนะคะ ก็คือพ่อใหญ่ถึงไม่ชอบงานว่าความ <laughs> เพราะว่าพ่อใหญ่ไม่ชอบความเครียดนะคะ เวลาเอาอะไรความเครียดใส่ในสมองนี่พ่อใหญ่หน้าพ่อใหญ่จะแบบว่า <laughs> เหมือนกับแบกโลกทั้งใบไว้เนี่ยค่ะ คือเหมือนกับเป็นทุกข์เป็นร้อนแทนลูกความเนี่ยนะคะ มันก็คงจะเป็น นักกฎหมายทั่วๆไปจะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือจะทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกความของเราอะไรอย่างเงี้ย พอคือแบบพอมาทำพอเลิกว่าความเนี่ยนะคะ ก็คือ ก็จะเป็นคนที่ชอบร้องเพลง อารมณ์ดี ก็คือสุขภาพด้านอื่นก็ดีพ่อใหญ่จะเป็นคนดื่มน้ำเก่งมากนะคะ ก็คือมัน โดยรวมคือสุขภาพพ่อใหญ่โอเค ก็เลยแบบว่า ด้านอื่นก็ดีตามไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีด้วยค่ะ เป็นคนที่ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องรักษาความดันนะคะ FC คะมีบางคนที่เป็นความดันสูง ก็ได้ผลทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือ FC ได้ไปก็ขอให้ ได้รับสุขภาพที่ดีนะคะ ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ บางคนที่กินใหม่ๆ อาจจะแบบว่าเหมือนกับร้อนในนิดๆ เราก็ควรดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะ FC คะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มีอะไรก็ทักมาในช่องแชทพ่อใหญ่นะคะ ถ้าหากว่า ไม่รู้วิธีการกินวิธีการทานนะคะ FC คะก็คือ จากใจของเรานะคะที่ส่งให้ก็ ขอให้ได้รับสุขภาพที่ดีๆ ตามมานะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะคะ FC คะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ